อายองฮัสเซโอทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Max Level 1CA นะครับแล้วตอนนี้เราอยู่ใน เกม Plant vs Zombie ภาค 2 ใน EP ที่ 17 แล้วนะครับ แล้วต้องบอกก่อนว่า เพชรกูถึง 100 อีกแล้วแบบไวมาก แต่ขอโทษนะที่โซนนี้แบบอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะ เพราะว่า เกียร์การหัน ที่มาอัดอยู่ในเพิ่งเรียนเสร็จเลยแล้วกูหน้าดำมาก และ ที่จริงว่าจะซื้อพริกแต่ว่าจะซื้อตัวนี้ดีกว่า รู้ป่ะทำไมเพราะว่าด่านต่อไปก็คือด่านน้ำแข็งเพราะฉะนั้นเราต้องเอาไฟมาตัดกับน้ำแข็ง แต่อย่างที่บอกไปใน EP ที่แล้วนะ เราจะได้เห็ดเมา ก่อนเพราะว่า ดูจาก EP ที่แล้วนะกูไม่ได้ใช้เลยแต่ ดูทรงแล้วกูก็ไม่น่าจะได้ใช้หรอกอีพวกกัน เห็ดเมาเนี่ยเพราะว่ามันไม่ได้มีประโยชน์ขนาดนั้น คนจะใช้แค่แบบ EP นี้แล้วก็พอแค่นั้นกูซื้อมาทำไมก็ไม่รู้ <laughs> แล้วในวันที่กูอัดอยู่เนี่ยยอดซับกูก็99แล้วก็จะถึง100แล้วแบบว่าคนดูใหม่ที่มาจะมาดูคลิปนี้ต่อไปนะจะกดให้เป็น100นะหรือไม่ก็ กดไปก่อนที่กูจะเอาคลิปนี้ลงก็ได้นะเพราะว่า มันใกล้จะ สำเร็จไปอีกครั้งแล้วเอาน้ำแข็งออก แค่นี้พอปะ แค่นี้แหละมาตอนนี้เราจะไม่ใช้ลูกลักตัวนี้นะเพราะว่า จะพยายามใช้2ตัวนี้ที่ซื้อมาให้ได้ เอาแดกเข้าไป <laughs> ทำไมกูต้องเอา125มาใช้กับอีนี่ด้วย สำหรับใครที่ดู EP ที่แล้วแล้วรู้สึกว่ามันแหลกนะไม่ต้องสงสัย เพราะว่า
누가 먹었나?
จริงแล้วอ่ะกูตัดต่อแล้วทีนี้ เกมมันบอกว่าทำไฟล์หายแต่ว่ามันบอกเวลาแต่กูหาเวลามันไม่เจอกูก็เลยต้องอ่านหน้าจอในตอนที่กูตัดต่อนั้นใหม่ ก็เลยกลายเป็นว่ามันเลยปิงกว่าเดิมเก็ตปะนั่นแหละ เชี่ยมากกินเข้าไป The Heart มันต้องเป็น The Heart ไอ้มันจะระเบิดไป กินเข้าไปลูก ว้าว ฮ่าฮ่าฮ่า ทุกคนดูความสวยงามนี้ ย่อส่วน ระเบิดเข้าไปจบเร็วๆ เอาอีเชี่ยเชี่ยกดผิด กูจะเอาเห็ดเมาใส่แล้วก็กูจะทำเป็นเดอะฮักอีห่า ได้ตัวใหม่มาตัวนี้ มีความสามารถในการ ละลายน้ำแข็งที่จะมาพัดให้พืชของเราเป็นน้ำแข็งได้ คือใครที่ยังไม่รู้นะผมจะอธิบายให้ฟังก็คือด่านนี้นะมันจะมีลมพัดมาแล้วก็จะทำให้พืชนะ มีน้ำแข็งเกาะถ้าโดนพัดประมาณ3ครั้งก็อาจจะแข็งได้เลยแล้วก็ ถ้าเกิดเราใช้พืชที่เป็นธาตุไฟนะเอามาใกล้กับเนี่ยพวกพืชที่มันโดนแช่แข็งเนี่ยนะก็จะละลายน้ำแข็งแล้วก็เอาเห็ดเมาออกเพราะว่าใช้คุ้มแล้ว <laughs> ขอโทษนะลูก เอาไป นี่ละลาย ทุกคนว่ามันเหมือนอะไรมันคือเมล็ดกาแฟในความคิดเรานะ มัน ใช่แหละมันน่าจะโอ้ใช่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ จำได้แล้วมันเป็น เรียกว่าอะไรวะ มันเป็น หัวมันที่แบบ อบจนร้อนนะเก็ตปะ ไม่รู้จะอธิบายเป็นภาพยังไงดี ย่อส่วนไป ตานี้ไม่ค่อยได้ใช้ตัวนี้เลยจะพยายามไม่ใช้นะเพราะว่าใช้มันจนแบบคุ้มโคตรๆแข็งอีกแล้ว ระเบิดไป มา เยอะๆมาเยอะๆโหดใช่ไหมเผาเลย ตายทั้งหมดซะ อ่ะ สายพาน เอาพัดลมให้กูเหรอ อ้าวอย่าบอกนะว่ามีแต่ถั่วที่ไม่ใช่ไฟ ชิบหายถ้ามันโดนน้ำแข็งแล้วจะทำไงเนี่ย หยุดนะ เฮ้ย เฮ้ย อ่ะไป อุ๊ยแบบใส่ผิดใส่ผิด ไงจ๊ะ อ่ะขุด โย่ถึงด่านที่4ด่านไปประมาณนี้เหมือนเดิม มาเดินเข้ามา ระเบิด กูว่า เอาตัวนี้ดีกว่ามันจะได้เคลียร์เรียนเร็ว เอาใส่ลงไป <coughs> เอ๊ะทุกคน อย่าบอกนะว่า ด่านนี้ไม่มีลมแม่กูอุตส่าห์เอาตัวไฟมาแล้วเนี่ยว่าจะมากันลมซะหน่อย เข้ามาเร็วเข้าโอ้โห ไงเจ๊ ย่อส่วนไหมย่อส่วน ไปลูกรักย่อโอ้โห จบอย่างรวดเร็ว ย่าด่านสุดท้าย ด่านสุดท้าย ไม่นะให้กู สายพาน กูว่าแล้วเอ้ยพริกเม็กซิกัน หรือเปล่าไม่รู้ของเม็กซิกันไหมแต่ว่าชอบกินมาก อร่อย เอามาอีกสิโว้ยเอามาตัวเดียวไม่ได้นะ เอ้ย โอ้โห ตรงนี้ เอามาอีกสักสองตัวได้ไหมกูจะมาละลายตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ยอย่าเด็กอย่าเด็กอย่าเด็ก อันตีใส่ตุ้มตุ้มตุ้มโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงอย่ายิงหิมะใส่ขอร้อง โอ้แข็งอีกแล้ว ยิงน้ำแข็งหรอกูยิงไฟตายให้หมดไม่ตาย เกือบตายหมด เย้ครบ10ตัวแล้ว เฮ้ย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  ไม่ ตายอีกแล้วอ่ะ อย่า อย่า อย่าเด็กไม่ เกือบ ยังไงยังไง มาให้หมดจะใส่แอนตีทีเดียว มาครบแล้วใช่ไหมยังมีอีก เร็ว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 เดินเร็วหน่อย โอ้ยลืมปรับเวลา เดินเร็วหน่อย3 2 1เฮ้ย ตุ้ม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 ตายหมด จบอย่างรวดเร็วขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมคลิปนี้ครับแล้วช่วงนี้ก็อาจจะลงช้านิดนึงนะเพราะว่าไม่ค่อยมีอารมณ์ทำคลิปเท่าไหร่เพราะว่า ไอ้เหี้ยคนที่กูแอบชอบนะกูไปปิดใจกับมันนี่หน่อยแล้วก็แบบพยายามขอโทษโน่นนั่นนี่นะแล้วก็พยายามโทรคอหาด้วยแต่แม่งตัดสายกู ทั้งหมดก็มีแค่นี้แหละบ๊ายบาย